มีได้ยังรีบยังอีก
ฮะ
ได้ยินยัง
บั๊กเกมมันบั๊ก
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะ
เราแบบ
เจ็บเจ็บปวด
อะไรเนี่ย
เอาแยกเด้อผมจะเอาปักกี้แยกเด้อวิ่งตัวกลางทุ่งข้างฝั่งผมอ่ะ
ประหยัดนายย่าไหมเนี่ย ได้ประหยัดนายย่าไหมเนี่ย
ยัดยัด
โอเคโอเค
เอาเอา ทำไมตกก่อนนะเฮ้ย แยกแล้วทำไมตกก่อนไม่เอา ไปกลางทุ่งไป
อย่าบอกนะมีตัวบนตึกแล้ว <laughs> พระเจ้า อ้าว
เอาหายว่ะ
เฮ้ยโดนไปเม็ดหนึ่งวะ โดนได้ไงวะ
สี่สี่พี่เราจะไปไปทางไหนวะเนี่ย สี่สี่แต่ว่า
สองสี่สอง
รอก่อนไหม
พี่ตั้มเอารถมา ตั้มเอารถมา
ไปรถไปจอดฝั่งนู้นเลย
วงโอ้ยวงไป
ขับมาได้ปะล่ะ
วงไปเขตเขาเลยนี่หว่า
ก็มันชาร์จมันอ่ะถ้าไป
เข้าวงไม่ได้ก่อนอะ
ลงได้แต่ว่าเป็นนี้แถวนี้ ไอ้ตัวลากก็มีว่ะ
ชี้ขวาหน่อย
เอามันเลย
เอาโอเคเอามาเลยพร้อมพร้อมพร้อมจอดเชิงเขาจอดเชิงเขานะ
เอาเลยเอาเลย
พอ
ล่างสุดล่างสุด
โอ้ยโอ้โหฮะ
จะน็อกจะน็อก
ทางนี้เต็มเลยว่ะโอ้โห
ตั้มขึ้นเพราะ
สองตัวสองตัวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อเจ็บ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 มันเจ็บ ไม่น็อกว่ะ
เขียว
ก็มันมาดี
สามหนึ่งสามหนึ่งโอ้โหไก่ปะ ต้องไก่แล้วจังหวะนี้ เหลือฝั่งนู้นตัวเดียว
เฮ้ยฟันเปิดมาป่ะ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
ลงมาลงมาขยับลงมา
โอ้โหโดนระเบิดมาพอดีว่ะ
ตัวเดียว กูตายกูกูกูยอมบอกเลย
<laughs> ต้องไก่ดีจังหวะนี้ มองมันมองมันมาอยู่ตรงไหน
ไม่เล่นแล้วกูเอาจริงอ่ะ
<laughs> อยู่เทือกเขาฝั่งนู้นนู่นวิ่งอยู่นู่น โอ้เรียบร้อยจังหวะนี้ ไม่น็อกไว้ยิงได้อีกที โอ้โห เกือบเกือบ มันโดนไปเยอะมันโดนไปเยอะ วงบีบ
เนี่ยก็เราวิ่งอย่างเงี้ย
เราวิ่งอย่างนี้เราก็เลยโดนมันยิง
ตายไม่ตาย
ไม่จริง
เจ็บมาแล้ว
หน้าเจหน้าเจระวัง
เด็กมันเด็ก
แจ๋ว
เด็กมันนั่งไอ้ชมแล้วมันมันติดอยู่มันมันมาออกมาไม่ได้นี่หว่า
เออสร้างแท่นสร้างแท่น
ตามแค่นั้นได้ เอ้า
นี่ตัวหัวแมลงวัน
ไม่ได้อะ
หัวแมลงวันไปเลย
ไม่ได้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 
ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
เล่นดีกว่าปะ
โอ้โหยากอะใช่
เฮ้ย โอ้ยยอมแล้ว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 ขอโทษขอโทษ ขอโทษโอ้โห
option เยอะไปใช้ให้ที
ไม่ได้ใช้เลย เก็บมานี่
เอาไป คนเดียวไปเลย
โอ้ระเบิด ระเบิดควันมีสีด้วยนะ มี skin ด้วย
ผมใช้ระเบิด ควัน สี่ลูก ผมไม่ได้ใช้สักลูก
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย
อืมมันเมื่อกี้มันสองไม่ใช่เหรอ
ไอ้บนเขาอะใช่ มันยัดโอ้โหไอ้นั่นยัดระเบิดมาเป็นชุดเลยวะ
มา